ณ โอกาสบัดนี้บรรดา มนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน สร้างบุญสร้างกุศล ได้ชำระกายวาจาใจด้วยศีลอันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นศีลแห่งอริยะ เป็นศีลแห่งการบำเพ็ญเพียรเพื่อชนะกองกิเลสทั้งหลาย ได้น้อมถวายภัตตาหารเครื่องสังฆทานพระพุทธรูป สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์อัฐบริขารพระไตรจีวรเครื่องบูชาบวงสรวงและบรรดาชีวิตสัตว์ทั้งหลาย และปรารถนาที่จะชำระหนี้สิน ให้ปลดเปลื้องไปหมดสิ้นลงในเรื่องของการสร้างเวรสร้างกรรมกันมาและตอบแทนบุญคุณ เป็นการกระทำของผู้ที่มีบุญญาบารมีแท้ที่จริงแล้ว คนที่จะกระทำในเรื่องแห่งการเป็นกุศลเป็นบุญนั้นก็เกิดจากปัญญา เพราะปัญญาได้แยกแยะปัญญาทำให้เรารู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งใดที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ สิ่งใดที่ทำแล้วจะเกิดเป็นคุณสิ่งใดทำแล้วจะเกิดความผาสุกเกิดความเจริญก็จึงเลือกทำดังนั้นมนุษย์ที่มีปัญญาก็จึงทำแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลแตกต่างจากคนที่ขาดปัญญาก็จะเอาชีวิตและเวลาทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวง ไปทำให้ตัวเองนั้นเกิดความผาสุกที่อยู่บนโลกใบนี้แท้ที่จริงแล้วบางครั้งบางคราก็เกิดเป็นกิเลสเกิดเป็นอกุศลเกิดเป็นความยึดมั่นถือมั่นเกิดเป็นความหลงไหลเพลิดเพลินเกิดเป็นความมัวเมา และในที่สุดสิ่งที่ได้ตอบสนองมาก็คือการเป็นผู้ทุกข์ทรมานเป็นผู้ขาดปัญญาเป็นผู้จะต้องทุกข์หล่นทุรายจากการพลัดพรากผิดหวังจากการดิ้นรนขวนขวายซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต่างกันบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มีปัญญานั้นก็จะต้องแยกออกเป็นสองอย่างปัญญาที่ชาวโลกใช้กันก็คือความเฉลียวฉลาดความเอาตัวรอดความเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบในการหากองกิเลสในการหาความสุขในการที่จะพยายามทำให้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เป็นชีวิตที่เกิดความผาสุกเกิดความเจริญนั่นก็เป็นปัญญาที่เรียกว่าชาวโลกเขาสรรเสริญกัน แต่ในทางธรรมแล้วพระพุทธเจ้ามุ่งหมายคำพันคำของปัญญาว่าเป็นไปเพื่อการชำระล้างเป็นไปเพื่อการเป็นอิสระพ้นจากอำนาจกิเลสพ้นจากความทุกข์ยากลำบากพ้นจากความทรมานพ้นจากความเดือดร้อนซึ่งเราถูกกักขังที่เราถูกครอบงำไว้มาทุกภพทุกชาติบัดนี้เราทั้งหลายก็จึงเป็นผู้มีความพัฒนาในเรื่องของความรู้ความเข้าใจ จึงได้มารวมตัวกันจึงได้มาอยู่ในสังคมอันประเสริฐสังคมที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหาได้ยากเพราะเมื่อมนุษย์ที่มารวมตัวกันไม่ว่าจะตั้งแต่หนึ่งคนหรือสองคนขึ้นไปก็จะมีแต่ความแตกแยกจะมีแต่ความแข่งแย่งชิงดีจะมีแต่การทำร้ายอิจฉาริษยามีแต่ความปรารถนาที่จะให้ตัวเองได้ประสบแต่ความสุขความเจริญได้รับการสรรเสริญจึงเป็นการเหยียบย่ำกันจึงเป็นการทำร้ายกันเป็นการขัดขวางกันเป็นการทำให้ผู้อื่นทั้งหลายทั้งปวงนั้นด้อยค่าหมดราคาซึ่งแตกต่างจากสถานะสภาวะสังคมของการเป็นผู้มีบุญมีกุศลเป็นผู้ มีสติปัญญาดังเช่นพระอริยะทั้งหลายเมื่อมารวมตัวกันเมื่อได้พบพระพุทธเจ้าหรืออยู่ในหมู่คณะ ไม่ว่าจะหนึ่งคนไม่ว่าจะเป็นล้านคนเขาก็จะอยู่กันด้วยความรักอยู่กันด้วยความสามัคคีอยู่ด้วยความปรารถนาดียินดีชื่นชมยินดีต่อกัน เป็นการเมตตาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันนั่นคือสังคมของผู้เป็นอริยะสังคมของคนชั้นประเสริฐชั้นสูงแตกต่างจากสังคมของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งไม่เคยเห็นความสำคัญของคนอื่นดังนั้นผู้คนที่หลายทั้งปวงอยู่บนโลกใบนี้จึงต้องอยู่ด้วยการแข่งแย่งชิงดีช่วงชิงกันและเป็นผู้ปรารถนาที่จะให้ตัวเองนั้นได้ อภิสิทธิ์ได้สิ่งที่เกิดความยิ่งใหญ่เกิดสรรเสริญก็เป็นสิ่งที่ทำให้กิเลสพอกพูนขึ้นบัดนี้เมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้รับการอบรมได้เห็นอานุภาพได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของบุญกุศลด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญภาวนาด้วยการขัดเกลาด้วยสติปัญญาได้ถวายทานได้เป็นผู้ฟังธรรมได้พิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตก็จึงทำให้รู้ว่าสิ่งใดนั้นควรจะพัฒนาสิ่งใดควรจะทำให้มากที่สุดและในที่สุดเราก็จะมีปัญญาติดตัวไปปัญญาอันประเสริฐปัญญาเป็นของสูงสุดดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับศีลมีสมาธิและมีปัญญาดังนั้นปัญญาจึงเป็นสุดยอดแห่งความปรารถนาของผู้ประเสริฐเหล่านั้นได้เกิดขบวนการแห่งการเรียนรู้ได้เกิดขบวนการแห่งการพัฒนาและได้เป็นผู้ทำตัวให้เข้าถึงความรู้ความเข้าใจก็จึงกลายเป็นผู้จะต้องพัฒนาให้ประสบผลสำเร็จเราต้องมีชีวิตอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรมในสำหรับคนบางคนที่ไม่สามารถที่จะผลักตัวและก็ปลีกตัวออกมาเข้าอยู่ในสถานะแห่งการบำเพ็ญเพียรได้ตลอดเวลาก็จึงต้องใช้ปัญญากับชีวิต กับปุถุชนกับชีวิตกับการคลุกคลีกับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงดังนั้นปัญญาที่จะต้องติดตามตัวไปเราก็จะต้องเป็นผู้รู้เสมอว่าคราใดครั้งใดก็ตามที่เราไปเกี่ยวข้องกับใครจะต้องเป็นผู้รักษาอารมณ์จะต้องเป็นผู้รักษาสติรักษา <coughs> ความรู้สึกอย่าให้เป็นผู้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความโกรธอำนาจแห่งความโลภอำนาจแห่งความหลงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้และในทุกสถานการณ์นั้นเป็นการยั่วยุเป็นการทำให้เรานั้นขาดสติเป็นการทำให้เราพลั้งเผลอในที่สุดก็จึงกลายเป็นการสร้างกรรมหลายคนนั้นเมื่ออยู่ในบรรยากาศที่ดีงามก็กลายเป็นคนดีกลายเป็นคนประเสริฐกลายเป็นคนสามารถควบคุมอารมณ์จิตใจได้แต่เมื่อไปอยู่ในสังคมของคนเลวก็ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ก็จึงคล้อยตามหรือบางทีก็ปฏิเสธบางทีก็เกิดการขัดแย้งบางทีก็เกิดบันดาลโทสะก็จึงเป็นที่มาของการขาดสติเมื่อขาดสติปัญญาก็ไม่เกิดเมื่อปัญญาไม่เกิดทำในสิ่งที่ผิดก็จึงกลายเป็นเวรเป็นกรรมผลักดันออกมาทางกายวาจาและใจ ในที่สุดอกุศลก็เกิดขึ้นบาปขึ้น ทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดขึ้นจากการที่เราไม่มีสติดังนั้นปัญญาจึงต้องติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายให้รักษาไว้คือทำใจให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบานหลายคนก็อาจจะมีปัญหาว่าจะทำใจให้ผ่องใสได้อย่างไรทำใจให้เบิกบานได้อย่างไรในเมื่อบรรยากาศและสถานการณ์คนรอบข้างนั้นมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความขุ่นมัวเศร้าหมองมีแต่การทำร้ายทำลายมีแต่คนเลวคนชั่วมีแต่คนที่คิดอกุศลมีแต่คนที่ทำในสิ่งที่เกิดความเสียหายเบียดเบียนผู้อื่นเราก็ต้องเข้าใจว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้ก็มาจากสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะมาจากบนสวงสวรรค์เป็นพรหมไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาบำเพ็ญเพียรเป็นเทพเป็นเทวดาบางคนก็เป็นมนุษย์ที่กำลังพัฒนาบางคนก็มาจากที่ต่ำบางคนก็มาจากเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกพวกนี้ก็มารวมตัวมาสุมตัวกันอยู่ในโลกใบนี้ เมื่อต้องมาอยู่เจอกันเราก็จะต้องเป็นผู้ใช้สติปัญญาถ้าต้องเป็นผู้พิจารณาเป็นผู้แยกแยะให้ได้ว่าเรานั้นกำลังอยู่เกี่ยวข้องกับใครเราต้องดูพฤติกรรมเราต้องเป็นคนช่างสังเกตต้องเป็นคนพิจารณาสิ่งต่างๆที่เขาทั้งหลายทั้งปวงได้แสดงออกมาก็เป็นเครื่องบ่งบอกไม่ว่าจะเป็นการพูดไม่ว่าจะเป็นการกระทำไม่ว่าจะเป็นความคิดใดๆที่ผุดโผล่ขึ้นมาเราก็จะต้องเป็นผู้คอยสังเกตคอยตรวจตาหลายคนนั้นอาจจะเป็นคนสร้างภาพอาจจะเป็นคนที่ปกปิดอาจจะเป็นที่กลบเกลื่อนใช้มารยาใช้วิธีการต่างๆที่จะเสแสร้งเพื่อให้คนนั้น <coughs> ได้เข้าใจว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ดีงามดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เตือนไว้ก็คือต้องเป็นผู้พยายามพิจารณาและดูให้ยาวนานอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจและอย่าเพิ่งรีบด่วนที่จะพิพากษาต้องดูทั้งต่อหน้าที่พูดกับเราและต่อหน้าที่ <coughs> พูดกับคนอื่นลับหลังพูดยังไงและพูดกับใครมีการถูกต้องตรงกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นและเคย เคยปฏิบัติทั้งต่อผู้คนทั้งหลายทั้งปวงและต่อตนเองหรือเปล่านี่ก็คือสิ่งที่คำพูดคำจาทั้งหลายทั้งปวงต้องคอยสังเกตสังกาต้องคอยตรวจดูเพราะบางคนต่อหน้ากับเราก็พูดอย่างหนึ่งลับหลังกับเราก็พูดอย่างหนึ่งและอยู่กับตนเองก็ทำอีกอย่างหนึ่งการกระทำต่อหน้าก็อย่างหนึ่งลับหลังก็อย่างหนึ่งดังนั้นก็จึงต้องเป็นผู้ต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่าเพิ่งไปผู้ ตัดสินใจด่วนไม่ว่าใครก็ตามจะมาพูดดีจะมาพูดแสดงอาการที่ทำให้ดูน่าเชื่อถือเราก็จะต้องใช้ระยะเวลาดังเช่นมีคนมาถามพระพุทธเจ้าจะดูอย่างไรจะพิจารณาอย่างไรว่าคนไหนนั้นเป็นคนประเสริฐเป็นอริยะบุคคลเป็นคนที่ได้พ้นจากอำนาจกิเลสพระพุทธเจ้าก็ให้ดูว่าเขาพูดอย่างไรทั้งต่อหน้าและลับหลังพูดกับเราอย่างหนึ่งพูดกับคนอื่นอย่างหนึ่งและเขาทำตัวอย่างไรทำตัวกับเราอย่างหนึ่งและก็ทำตัวกับ <coughs> ทำตัวต่อหน้าและลับหลังอีกอย่างหนึ่งนั่นก็แปลว่าเขาไม่ได้มีความจริงใจเปรียบดังพระพุทธเจ้านั้นพูดกับใครอย่างใดพูดกับลับหลังกับคนอื่นก็พูดอย่างนั้นทำตัวกับใครต่อหน้าอย่างไรทำตัวลับหลังก็ทำอย่างนั้นก็แปลว่าคือมีความมั่นคงในจิตใจไม่ได้เป็นการเสแสร้งเป็นคนที่มั่นคงตลอดเวลาพระพุทธเจ้าก็จึงให้ใช้เวลายาวนานอย่าเพิ่งใช้เวลาที่สั้นเกินไปเพราะหลายคนนั้นก็อาจจะมองดูว่าเขาก็ทำตัวทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่างดีอย่างงามแท้ที่จริงแล้วบางครั้งบางคราวเวลาก็เป็นเรื่องเครื่องพิสูจน์เหมือนกับบรรดานักแสดงทั้งหลายที่ก็สามารถแสดงในเวลา 2-3 ชั่วโมงว่าเคยเป็นคนนั้นเคยเป็นคนนี้มีกิริยามีท่าทางมีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่อจบการแสดงก็เป็นอีกคนคนหนึ่งดังนั้นเราต้องใช้เวลายาวนานใช้เวลาที่เหมาะสมใช้เวลาทั้งต่อหน้าและลับหลังดูความประพฤติปฏิบัติในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้เห็นความเป็นจริงเขาก็จึงเป็นผู้ตัดสินใจได้ว่าคนนั้นเป็นคนเหมาะสมเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับเรานั้นเราก็จะต้องเป็นผู้พยายามที่จะพิจารณาและในที่สุดอย่าได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยการใจอ่อนหรือด้วยการที่หลงเชื่อเราต้องเป็นผู้ตั้งสติต้องใช้ปัญญาพิจารณาคนที่มาพูดในสมัยนี้ป้ามาดีกับเราพูดกับเราดีนั้นก็มี <coughs> คำถามว่าเขาเคยไหว้พระสวดมนต์เขาเคยรักษาศีลเขาเคยเจริญภาวนาเขามีความปรารถนาจะพ้นทุกข์หรือเปล่าหากว่าเขาไม่มีก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะพิจในเรื่องของการหาผลประโยชน์เรื่องของการที่จะมาทำให้เรานั้นต้องเสื่อมเสียใดๆต่างๆเพราะมนุษย์บนโลกใบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยคนไทยได้รับการปลูกฝังมามากมายจากพวกบรรดาสื่อทั้งหลายจากพวกละครจากพฤติกรรมที่เรียกว่าทำกันมาไม่มีความจริงใจต่อกันมีแต่การแข่งแย่งชิงดีมีแต่การทำร้ายกัน ดังนั้นคนที่มาใกล้ชิดก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังหากเขาเป็นคนไหว้พระสวดมนต์เป็นคนรักษาศีลทำทานเป็นคนมุ่งหวังที่จะพ้นทุกข์เป็นคนมุ่งหวังที่จะพัฒนาตนเองในการฆ่ากิเลสก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นพอที่จะยืนยันได้และเป็นผู้ที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็น <coughs> คนดีเป็นบัณฑิตเพราะพูดแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่ดีได้มีการแสดงได้มีการกระทำที่เหมาะสมที่น่าสรรเสริญที่น่าเคารพก็เป็นบุคคลที่เราควรที่จะใกล้ชิดเพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายเมื่อต้องพบหาสมาคมนั้นแต่ว่าไม่ได้พิจารณาก็จะกลายเป็นผู้หลงไหลคนที่พูดจาหวานหวานล้อมคนที่แสดงอาการเหมือนเอาอกเอาใจในช่วงต้นหากได้ประโยชน์แล้ว <coughs> ก็อย่ายอมทำทุกอย่างหากไม่ได้ประโยชน์ก็จะกลายเป็นคนเกลียดชังกลายเป็นคนทำร้ายทำลายกันนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องระมัดระวังดังนั้นเราก็จะต้องอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความเป็นจริงด้วยความรู้ด้วยปัญญาด้วยสติด้วยปัญญาให้รู้เท่าทันกองกิเลสมนุษย์นั้นมีปัญหาเรื่องการดำเนินชีวิตหลายคนก็จะต้องเป็นผู้ที่ <coughs> ดิ้นรนกระเสือกกระสนจะหากินหาทำในสิ่งที่ถูกต้องต้องใช้เวลานานก็ต้องใช้วิธีการหลอกลวงใช้วิธีการที่จะเสแสร้งเพื่อจะกลบเกลื่อนเพื่อจะได้มาซึ่งความปรารถนาและความสิ่งที่ตนเองต้องการนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ปัญญาบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องมาเสียใจต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายหากว่าเป็นผู้ขาดสติเป็นผู้จะต้องเสียใจผิดหวังเพราะเหล่านั้นเชื่อใจทุ่มเทความรู้ความรักทั้งหลายความศรัทธา มั่นใจทุกสิ่งทุกอย่างและในที่สุดผลที่ได้กลับมาก็กลายเป็นคนจะต้องผิดหวังกลายเป็นคนจะต้องโกรธแค้นอาฆาตบรรดาเจ้ากรรมนายเวรที่มีความอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรงข้ามภพข้ามชาติเกิดจากคนที่เคยรักกันก่อนคนที่เคยปรารถนาดีคนที่เคยสนิทสนมกันมาและด้วยความที่เสียใจความที่ <coughs> เสียความรู้สึกกลายเป็นความโกรธแค้นกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทดังนั้นเราก็จึงต้องใช้ปัญญาให้วางใจให้เป็นอุเบกขาอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นในการดำเนินชีวิตให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติย่อมเป็นผู้มีกิเลสจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะหากความเดือดร้อนหากสิ่งที่บังคับสิ่งที่มีแต่ความกดดันเขาเขาก็จะต้องเปลี่ยนจากคนที่เคยตั้งใจเป็นคนดีกลายเป็นคนไม่ดีกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวกลายเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบเพราะสถานการณ์ที่บีบคั้นคนที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติจะต้องอ่อนไหวคนที่จะต้อง <coughs> หนีจากความทุกข์ยากลำบากด้วยทุกวิถีทางดังนั้นสิ่งต่างๆก็จึงถาโถมเข้ามาที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเราก็จะกลายเป็นคนเสียใจกลายเป็นคนผิดหวังกลายเป็นคนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความจริงใจและก็ทำให้เรานั้นไม่อยากจะทำคุณงามความดีแท้ที่จริงแล้วจะต้องรักษาสถานะสภาวะจิตใจของเราให้เป็นกลางให้เป็นอุเบกขาอะไรก็ตามที่เข้ามาก็ต้องรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เขาเป็นคนอย่างไรเขาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราอย่างไรในที่สุดก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปหากไม่ได้เป็นผู้พ้นทุกข์ไม่ได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อการกำจัดอาสวะกิเลสปัญญานี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องเสียหายและก็ไม่ต้องเสียเวลาเสียโอกาสเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจในของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปเกี่ยวข้องจะต้องอันตรธานหายไปด้วยกฎแห่งธรรมชาติที่เรียกว่าจะต้องมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังนั้นปัญญาก็จะทำให้เรานั้นไม่เข้าไปยึดติดไม่เข้าไปยึดมั่นไม่เข้าไปเอาเป็นเอาตายหลายคนนั้นเมื่อเกี่ยวข้องกับอะไรก็เอาเป็นเอาตายเรียกว่า <coughs> ถือเป็นสมบัติถือเป็นของมีค่าถือเป็นของหวงแหนใครมาขัดข้องใครมาขัดขวางใครมาทำให้เสื่อมสลายพังทลายก็จะโกรธจะแค้นมนุษย์ถึงมีความโกรธความแค้นกันมากมายเพราะว่าตัวเองนั้นได้ไปผูกฝังได้ไปผูกพันได้ไปเป็นข้าวเจ้าเข้าเจ้าของในที่สุดสิ่งต่างๆได้เคลื่อนย้ายได้เปลี่ยนสถานะก็จึงเป็นการโกรธแค้นผู้คนทั้งหลายที่ทำให้เรานั้นเสียความรู้สึกที่เราคาดหวังไว้เราต้องการความสรรเสริญเราต้องการการเยินยอเราต้องการเกียรติยศชื่อเสียงเราต้องการได้รับการเชิดชูยินดี <coughs> แต่ว่าใครก็ตามที่มาเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นหรือบางครั้งบางคราไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังที่คิดไม่ได้ดังที่หวังก็โกรธทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งหมดอารมณ์ที่จะทำคุณงามความดีนั่นก็แปลว่าถูกกิเลสทั้งหลายทั้งลวงหลอกเราจะต้องเป็นผู้มีปัญญาไม่ว่าจะทำอะไรสิ่งใดๆต่างๆนั้นก็จะต้องบอกตัวเองว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุดและในขณะที่ทำให้ดีที่สุดนั้นก็อย่าได้ขาดทุนด้วยการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นทำดีที่สุดแล้วปล่อยวางในขณะที่ทำจะได้มีปัญหาอะไรก็ตามที่ผิดไปจากที่เราได้คาดหวังไว้ก็จะต้องใช้ปัญญาคอยพิจารณาใช้ความเมตตาและใช้เวลาที่เหมาะสมและต้องยอมรับความเป็นจริงว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เราทำไปแล้วก็มีทั้งสมหวังและไม่สมหวังเมื่อไม่สมหวังก็อย่าได้ไปทุรนทุรายอย่าได้เป็น <coughs> การกระทำแสดงออกที่บ่งบอกถึงความโกรธความแค้นถึงความหมดกำลังใจและรวมกระทั่งถึงการทำร้ายทำลายเราจะต้องเป็นผู้ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะได้มาเรา <coughs> ได้มาตามเหตุตามปัจจัยเราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วปล่อยวางไม่สนใจว่าสิ่งใดจะมาตอบสนองให้เกิดความสุขหรือความทุกข์เราถือว่าเราหมดหน้าที่หมดความรับผิดชอบเพราะในสิ่งที่เราทำได้ทำให้ดีที่สุดแล้วเราจะไม่เป็นผู้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสเพราะมนุษย์นั้นจะต้องมีการเคลื่อนไหวจะต้องมีความรับผิดชอบจะต้องมีความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะผู้คนหรือหน้าที่การงานและที่จะมีปัญหามากที่สุดก็คือการเข้าไปคาดหวังการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้เรื่องเมื่อไม่ได้แล้วก็จะเกิดความโกรธอาฆาตพยาบาทที่ทำร้ายกันในที่สุดการคิดอกุศลก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมไม่ใช่เป็นการปฏิบัติไม่ใช่เป็นการทำให้จิตนั้นสู่สภาวะที่โปร่งใสดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เรานั้น ไม่ทำชั่วให้ทำแต่ความดีทำใจให้ผ่องใสและเบิกบานดังนั้นหน้าที่ของการปฏิบัติก็จึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่ <coughs> จะต้องคอยระมัดระวังในตลอดเวลาทั้งที่อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมและในชีวิตของฆราวาสในชีวิตของหน้าของ <coughs> ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวงเพราะไม่ให้กิเลสไม่ให้บรรดาเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงจะได้ติดตามติดตัวมาเราจะต้องเป็นผู้ไม่หลงไหลติดในอามิสสินจ้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดต่างๆบางคนก็ทำความดีเพื่อต้องการความตอบสนองในเรื่องของอามิสสินจ้างหรือเรื่องของกามวัตถุกามวัตถุนั้นก็เป็นสิ่งที่มาอำนวยความสะดวกในเรื่องให้เกิดความสุขในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็เป็นเรื่องกามวัตถุที่ทำให้เราหลงไหลเพลิดเพลินรวมกระทั่งถึงเรื่องของ <coughs> โลกธรรมทั้ง8นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังหากเราเป็นผู้ป้องกันแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่ได้เป็นผู้ที่จะต้องให้อำนาจแห่งกิเลสเข้ามาครอบงำเรานี่ก็แปลว่าการปฏิบัติธรรมในแนวทางของผู้ที่ต้องใช้ชีวิตในฐานะฆราวาสจะได้เป็นผู้มีจิตใจผ่องใสการชนะอะไรไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการชนะใจตัวเองชนะอารมณ์ของตัวเองไม่หลงไหลไม่พัดพรากไปจากการเป็นผู้มีใจอันเป็นกลางเป็นอุเบกขาหากผู้ใดก็ตามไม่สามารถที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้ก็ควรจะต้องใช้ธรรมะที่เรียกว่าเป็นพรหมพรหมนั้นจะต้องเป็นผู้มีอุปนิสัยที่มีความเมตตาความเมตตานั้นจะทำให้จิตใจผ่อนคลายจะทำให้ความรู้สึกนั้นเป็น <coughs> ความผาสุกเป็นความสดชื่นรวมกระทั่งถึงเป็นความยินดีไม่มีความทุกข์ยากลำบากมนุษย์ผู้ใดก็ตามไม่มีความเมตตาในจิตใจเป็นผู้ห่อเหี่ยวเป็นผู้ <coughs> แห้งแล้งในจิตใจในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้เห็นแก่ตัวกลายเป็นผู้ทำร้าย หากมีความเมตตาฝึกอุปนิสัยให้มีความเมตตาเมื่อมีความเมตตาแล้วมันก็จะเกิดพลังอันบริสุทธิ์พลังแห่งความยินดีพลังแห่งความสดชื่นและพลังแห่งบุญกุศลก็จะหลั่งไหลเข้ามาเมื่อเรานั้นมีความเมตตาในจิตใจปรารถนาดีอยากให้คนนั้นคนนี้ได้พ้นจากทุกข์ให้ทุกคนนั้นได้มีความสุขสังคมก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองและรวมกระทั่งถึงเมื่อมีการมีพลังงานมากมายจาก <coughs> ความเมตตาก็จะผลักดันไปสู่ความกรุณาดังที่พระพุทธเจ้านั้นได้เป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณด้วยความเมตตาอยากให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ในที่สุดก็จึงมีความกรุณาได้เดินไปในทุกหนทุกแห่งทุกที่เสียสละความสุข ความเหนื่อยยากลำบากก็เป็นไปเพื่อให้มนุษย์ได้รู้ได้เข้าใจเพื่อมนุษย์ได้รับการศึกษาได้รับข้อมูลได้เห็นประโยชน์ได้เห็นความเป็นจริงเพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือความกรุณาอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้านั้นได้แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นไม่ได้มีความ เป็นอยู่ที่เรียกว่าเอาแต่ความสุขของตนเองเป็นความสุขที่จะเผื่อแผ่ไปให้บรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับพรให้ได้รับปัญญาให้ได้รับพลังให้ได้รับความรู้นี่ก็จะเป็นการพัฒนาของผู้ที่บำเพ็ญพรหมวิหารรวมกระทั่งถึงเมื่อใครก็ตามที่เราไปส่งเสริมไปช่วยเหลือไปเกี่ยวข้องแล้วหรือคนเสมอกันคนรู้จักกันได้ดิบได้ดีได้มีความเจริญได้มีความก้าวหน้าได้มีความสำเร็จก็จะมีความยินดีเรามีความพอใจเรามีความสุขใจเพื่อเมื่อเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายและคนที่เราเกี่ยวข้องคนที่เรารู้จักนั้นได้ประสบผลสำเร็จได้รับแต่สิ่งที่ดีงามเราก็จึงกลายเป็นผู้ทำให้จิตใจของเรายกสูงขึ้นเป็นผู้ประเสริฐไม่มีอกุศลเข้าไปเกี่ยวข้องเราก็จะได้บุญกุศลและจะได้พบกับสิ่งที่ดีงามบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เคยมีอุปนิสัยเรียกว่า มุทิตาจิตเมื่อเราประสบผลสำเร็จใดๆแล้วจะไม่มีใครยินดีกับเราด้วยความจริงใจจะไม่มีใครเห็นชอบจะไม่มีใครรู้สึกชื่นชมและเป็นผู้สรรเสริญเรานั่นก็แปลว่าเราไม่เคยมีอุปนิสัยแห่งมุทิตาจิตมีความยินดีกับผู้อื่นมีความชอบใจมีความสุขใจที่ผู้อื่นเขาได้รับความสุขได้รับความสำเร็จนี่ก็จะเป็น <coughs> นี่ก็จะเป็นกฎแห่งกรรมบางนั้นเราจึงต้องเป็นผู้พยายามทำด้วยความจริงใจใครได้มีความเจริญมีความก้าวหน้ามีความผาสุกเรายินดีด้วยความผาสุกเหมือนเช่นความผาสุกหรือความเจริญที่เป็นของเราเขาได้ดีเราก็ทำตัวทำจิตใจให้ยินดีไปกับเขานั่นก็คือความจริงใจของผู้เป็นพรหมในที่สุดก็จะต้องทำตัวทำใจให้เป็นอุเบกขาอุเบกขานั้นก็จะต้องเป็นผู้ยอมรับความจริงหลายครั้งหลายคราที่เราทำอะไรไปแล้วไม่ได้ดังใจก็ถือเป็นเวรเป็นกรรมของแต่ละคนและของเราถ้าทำอะไรแล้วได้ดีดังความปรารถนาหรือได้มากกว่าที่ปรารถนาก็ต้องทำใจให้เป็นกลางให้รับรู้ว่าก็เป็นเพราะบุญเป็นเพราะกุศลของแต่ละคนและของเราที่ได้ทำมาก็จึงได้เป็นผู้ได้รับผลดังนั้นก็จึงเป็นผู้ที่ไม่หลงไหลและไม่เป็นผู้เสียใจไม่เป็นผู้ดีใจจนเกินเหตุรักษาจิตรักษาใจให้เป็นอุเบกขาให้เป็นกลางก็จะกลายเป็นผู้ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตต้องเป็นผู้เห็นประโยชน์อันสูงสุดว่าเรามาเกิดบนโลกใบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้มีปัญญาก็คือการเข้าสู่การเป็นมนุษย์อันประเสริฐเป็นผู้ที่เข้าอยู่ในโลกุตตรธรรมเป็นผู้ที่จะต้องปิดตัวเองในวัฏสงสารไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องพลัดพรากไม่ต้องผิดหวังนี่ก็จะเป็นความยิ่งใหญ่ของปัญญาที่จะทำให้เรานั้นได้เจริญก้าวหน้าดังนั้นการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วขาดทุนเป็นเพราะไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้พิจารณาไม่ยอมรับความเป็นจริงไม่ยอมรับธรรมชาติจะเอาแต่ฝืนธรรมชาติเอาแต่ความต้องการของตนเองจะเอาแต่อารมณ์ของตนเป็นที่ตั้งเห็นคนนั้นคนนี้ได้อย่างนั้นอย่างนี้เราต้องได้บ้างบางครั้งบางคราบุญกุศลก็ไม่ได้ทำมาความรู้ความสามารถก็ไม่ได้มีปัญญาก็ไม่ได้มีและความวิริยะความอุตสาหะก็ไม่มีแต่อยากจะได้เหมือนที่ชาวบ้านเขาได้นั้นก็ถือว่าเป็นการ เข้าข้างตัวเองเราจะต้องพัฒนาเราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องยอมรับว่าเราจะต้องฝึกฝนเราจะต้องแก้ไขเราจะต้องเป็นผู้อดกลั้นอดทนความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับเราจะช้าจะน้อยก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นรวดเร็วและก็มากมายยิ่งขึ้นได้นั่นก็แปลว่าเราก็กลายเป็นมนุษย์อันประเสริฐที่ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตและปัญญาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้มารวมตัวกันระหว่างผู้มีบุญมีกุศลมีปัญญาก็จะเกิดเป็นพลังสังคมแห่งความผาสุกพลังสังคมแห่งความเจริญพลังแห่งบุญแห่งกุศลของสังคมเราได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้มารวมตัวกันชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้เป็นผู้เข้าถึงความรักความสามัคคีรวมกันทั้งถึงความเมตตาและความ ปรารถนาดีต่อกันในที่สุดบรรยากาศนี้ก็จะสูญสิ้นไปหากเราต้องออกจากณสถานที่แห่งนี้ไปเราจะต้องไปเจอสังคมที่มีแต่ความแข่งแย่งชิงดีเราต้องเป็นผู้ตั้งสติทำตัวให้เป็นศูนย์กลางทำตัวให้เป็นตัวอย่างว่าถึงอย่างไรก็ตามเราก็จะต้องรักษาจิตเรามีความมั่นคงต่อคุณงามความดีรวมกระทั่งถึงเป็นแบบอย่างให้คนอื่นเขาได้เห็นได้รู้ว่าเราไม่ควรจะต้องทำร้ายทำลายกันไม่ต้องอิจฉาริษยาไม่ต้องเป็นผู้แข่งแย่งชิงดีทำละเป็นผู้ <coughs> กำจัด ผู้อื่นเพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีดูเด่นดูมีความหมายนั่นก็แปลว่าเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญเพียรส่วนหนึ่งในการทำให้สังคมโลกนั้นเกิดความผาสุกเกิดความเจริญและเกิดความดีบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ได้รับการอบรมสั่งสอนได้รับธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นต้นแบบให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายอยู่ด้วยความผาสุกอยู่ด้วยความสงบอยู่ด้วยการมีศีลไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเองอยู่ด้วยการไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสที่เรียกว่าหลงไหลเพลิดเพลินในการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสเป็นผู้มีความเมตตาเป็นผู้มีความปรารถนาดีเป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้ควบคุมจิตใจได้ไม่เป็นผู้ แสดงอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่น่ารังเกียจเป็นอารมณ์ของคนชั้นต่ำอารมณ์ของคนที่เรียกว่ามีแต่ความยึดมั่นถือมั่นรักตัวเองเมื่ออะไรก็ตามที่ไม่ได้ดังใจก็จะแสดงออกและจะต้องต่อต้านจะต้องทำร้ายทำลายซึ่งบัดนี้เราก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเราเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีพลังจิตเราเป็นผู้มีปัญญาเมื่อมีสติมีพลังจิตเราก็จึงควบคุมได้ว่าเราควรจะแสดงตัวอย่างไรให้เกิดเป็นประโยชน์แปลว่าปัญญาก็ทำให้เรานั้นตัดสินใจกระทำในการพูดในการคิดในการทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่เป็นความแสดงออกถึงคนที่เจริญแล้วในที่สุดเราก็จะไม่มีเวรไม่มีกรรมและไม่มีภัยใดๆติดตามติดตัวมาจะมีแต่บุญมีแต่กุศลจะมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดในที่สุดปัญญาก็จะทำให้เราอยู่บนโลกใบนี้อย่างผาสุกเมื่อตายจากโลกใบนี้ไปแล้วเราก็จะได้กลายเป็นเทพบุตรเทพธิดาจะกลายเป็นพรหมรวมกระทั่งถึงได้กลายเป็นพระอริยะ ได้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมก็อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้เป็นผู้เข้าถึงการขัดเกลาเป็นบุญอันยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลไม่มีสิ่งใดที่จะมีอานุภาพมากเท่ากับคำสอนของพระเจ้าให้เราเป็นผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเราก็จะกลายเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในที่สุดในวันหนึ่งข้างหน้าหากเราไม่ยุติหากเราไม่ท้อถอยหากเราไม่ล้มเลิกเราก็จะได้กลายเป็นอริยบุคคลเหมือนกับที่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ได้เดินทาง กันเป็นพระอริยบุคคลไปในที่สุดเขาก็จะปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องมาทุกข์ทรมานอย่างที่พวกเราทั้งหลายในอดีตที่เคยทำมาบัดนี้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้เกิดความรักเกิดความเมตตาเกิดความสงสารเกิดความช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนปกปักรักษาปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทั้งหลายในชีวิตให้มาลายหายไปหมดเวรหมดกรรมให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติด้วยชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภ และได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด